ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับ Yamaha All New NMAX ครับตัว สองพันยี่สิบ นะวันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการคือแตรดังครับเป็นแตรโบ๊ทแท้นะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับ จะให้ฟังเสียงว่าเสียงดังประมาณไหนนะครับ แต่เสียงจริงอาจจะดังกว่าในกล้องนะครับ ก็ ลองรับชมรับฟังก่อนก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจก่อนครับ อ่าพี่ครับลืมลืมยืมรีโมทนะครับ รีโมทรถครับโอเค อ่า เปิด ก็เดี๋ยวกดแตรให้ฟังนะครับว่าเสียงประมาณไหนนะครับ อ่าครับ ฟังจากด้านหน้ารถนะครับ โอเคครับก็เสียงจริงจะดังกว่าในคลิปมากนะครับ ก็ ลองครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาติดตั้งกันได้นะครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ